มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผม หมดปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้ หรือเติมแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่า ติดต่อตามรูปที่แสดงหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ รีบเติมแล้วก็มาตีบอสรุ่น Shiny ด้วยกันนะครับ เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ มาครับผมวันนี้นะเป็นวันพุธนะครับเป็นวันพุธที่เอ่อ Raid Hour นะมี Raid Hour เนาะนะครับแล้วก็เจ้ากาดอนกับไคโอกานะฮะกลับมาประจำ raid นะครับผมคนตีเยอะมากครับแล้วค่อนข้างคึกคักนะครับผมแล้วก็มี quest ประจำสัปดาห์ด้วยนะฮะเป็น quest พิเศษนะครับผมในการจับเจ้ากาดอนสองตัวนะแล้วจับไคโอก้าสองตัวเนาะนะครับแล้วก็จับมอนสามสิบตัวนะฮะโดยรางวัลนี้ครับผมมีโอกาสเป็น shiny ด้วยนะครับผมนะมาดูกันว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะเจ้าคู่นี้นะครับกาดอนกับไคโอก้าเนาะก็มี shiny ทั้งคู่นะแล้วเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมเป็นตัวที่แบบโอเคมากๆเลยนะฮะมันมีบัตร raid boss นะฮะบัตรรีโมทนะครับผมแจกคนละสามใบดังนั้นวันนี้คือแบบวันพุธเนี่ย <laughs> วุ่นวายมากครับผมตีกันปุ๊บปั๊บทั้งวันเลยผมตีกันจริงจังมากๆนะผมเพราะว่ามันมี quest ด้วยนะครับผมทุกคนนะโอเคฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เจ้าเลควันซ่าที่เป็น shiny หรือเปล่านะอาจจะได้ shiny เอวีร้อยก็ได้นะเออใครจะไปรู้รอบที่แล้วยังได้เจเซกไปเลยนะครับอ่าครับผม มาแล้วเจ้ากาดอนตัวแรกของเรานะฮะเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับห้องนี้ลงแน่นอนนะฮะคนตีเยอะมากนะครับผมบอสตัวนี้ค่อนข้างอึดนะทุกคนคาดอนกับไคโอก้านี่อึดมากนะครับขนาดห้าคนเนี่ย ยังลงยากเลยทุกคนคือมันต้อง ไอ ดี โหดๆหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกันตีนิดนึงนะครับคือเวลาจะไปตียิมเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราชวนเพื่อนนะมีสอง ไอ ดี เนี่ยต้องคำนวณนิดนึงนะครับเพราะว่าห้องนึงมันเข้าได้สิบคนใช่ไหมเราไม่ได้ไปใต้ยิมเราโยนบัตรรีโมทเหมือนกันเนี่ยมันจะต้องลบออกเราไปสองนะดังนั้นสอง ไอ ดี จะชวนได้แค่ ไอ ดี ละสี่นะครับผมก็จะเป็นแปดบวกสองใช่ปะมารวมตัวเองนะครับผมรวมทุกคนอะเกิดเราโยนไปแล้วเกิดมีคนอื่นที่ไม่ใช่ตี้เราโยนมาก็จะมีคนเข้าไม่ได้คนนึงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะก็วางแผนดีๆกันนะครับอย่างที่เคยบอกน่าจะพูดไปแล้วแหละผมจำไม่ผิดหรอกว่าพูดแล้วนะเจ้ากาดอนกับไคโอก้าเนี่ยมันแพ้หลายธาตุเนาะนะครับแต่ว่าไอ้คู่เนี้ยมันดันแพ้เหมือนกันคือแพ้ธาตุใบไม้ครับถ้าใครปั้นใบไม้โหดๆนี่ก็จะตีได้ทั้งสองอันเลยนะแต่ว่าถามว่ามันก็มีโอกาสจะโดนท่าแรงไหมใช่ครับถ้าเล่นใบไม้แล้วเกิดโดนเจ้ากาดอนใช้ไฟก็เละอยู่เหมือนกันถูกไหมฮะธาตุบินอย่างโฮโอเนี่ยครับผมโฮโอผมเนี่ยเป็นธาตุบินถูกปะแต่ว่าธาตุสองมันเป็นโซลาร์เซลล์ <laughs> Solar Beam นะครับเป็น Solar Beam ครับผมมันก็เลยตีเขาแรงนะฮะอย่างที่เห็นนะครับผมอย่างนี้นะเนี่ยถ้าใครเอาพืชมานี่ก็เละครับผมนะถึงแม้ว่าเราจะตีเขาแรงก็ตามแต่เราก็โดนตีแรงนะแต่ว่าถามว่ามันก็คุ้มไหมใช่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับผมเราควรจะเอาตัวที่ตีเขาแรงที่สุดมานะฮะมันเล่นได้หลายท่าเลยทุกคนมีทั้งน้ำทั้งอะไรเนี่ยอย่างทีมที่ผมจัดมาเนี่ยผมเป็นทีมใบไม้ใช่ปะแต่ว่าเมื่อกี้พอดีมัน recommend ธาตุบินไหมผมผมก็เดาว่ามันน่าจะใช้ไฟฮะก็เลยไม่ได้เอาใบไม้มานะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ไฟบาสใช่ปะ ตีเราไม่เข้าถูกไหมฮะเพราะเราเป็นมังกรไฟมันจะตีมังกรไม่เข้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะเนี่ยเขาเลยจัดมังกรมาให้เราไงคือมังกรเราอาจจะตีเขาไม่แรงนะแต่ว่ามันยืนได้นานนะครับผมเนี่ยใช้ ulti ได้หลายรอบนะผมสำหรับเอาเลทนะฮะจริงๆผมก็อยากได้นะ shiny อ่ะ แต่ว่ามีทั้งสองตัวแล้วครับผมก็โอเคนะตีทำ quest อย่างเดียวครับผมอันนี้นะเดี๋ยวระหว่างรอห้องต่อไปเดี๋ยวจบอันนี้ผมจะออกไปคีย์ห้องนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวขอจับก่อนแล้วกันเพราะว่าบางทีลงห้องไว้จับยังไม่เสร็จก็เกรงใจคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวเราจับให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับผมแล้วระหว่างรอห้องเดี๋ยวเราไปนู่นได้ไงไปรับ quest ได้นะไปรับเออเลควันซ่าสีดำ <laughs> ไม่รู้ boost หรือเปล่าผมไม่ได้รู้อากาศเขาเลยเขาไม่ได้บอกอะ เหมือนจะ boost นะครับสองแปดเก้าห้านะครับผม boost มั้งนะครับใช้ นี่ โอ้โหลงตัวแรกเลยครับผม โอ้โหสุดยอดมาเลยเฮ้ยทำไมผมไม่ใช่สับปะรดอนนท์วะลืมอ่ะทุกคน โอ้โห ไชนี้มาโชว์แล้วครับผมไชนี้บอสหลังจากไม่ได้โชว์ในคลิปมานานมากนะครับผม <laughs> เนี่ย แล้วผมก็ใช้ดวงมาหมดแล้วนี่หวะเลควันซ่าผมก็ไม่ได้ดีอย่างเงี้ยโถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลควันซ่าก่อนนะฮะดูกันเลยดีกว่าครับผมเหมือนจะสูงด้วยนะทุกคนสูงไหมอะ ไม่สูงเท่าไหร่ครับอ่ามาเราจับครบแล้วนะครับรับลูกอมเอ่อกาดอนกับไคโอก้านะครับผมนะแล้วก็มาลุ้น Shiny เลควันซ่ากันมาดูว่าดวงผมจะโคตรเฮงหรือเปล่า <laughs> โคตรเฮงใช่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  อืมไม่นี่ครับผม หนึ่งห้าเก้าเจ็ดเหมือนจะไม่ดีด้วยนะฮะแต่ว่ามอนจาก research ไม่หนีแน่นอนไม่ดีทุกคนผมจำได้ว่าในห้องมีแชร์หนึ่งหกกว่าๆนะฮะตัวนี้น่าจะไม่ดีครับ อย่าเพิ่งใจเย็นๆจะไปเปิดนี้ไว้แท็กอะไรนะผมโหไม่ดีด้วยนะครับเดต้าเฮอริเคนแต่ไม่ดีครับผมโอเคผมหาห้องต่อไปก่อนนะครับผมตัวแรกก็ใช้ดีไปแล้วโอ้โหเป็นไงผมไม่แน่ใจผมจะรับบัตรได้หรือยังรับได้แล้วทุกคนนะใครที่ยังไม่รับนะผมไม่รู้ว่าหมดเมื่อไหร่อ่ะแต่มารับแบบเมื่อกี้นะครับผมเข้ามาที่ shop นะมีบัตรฟรีคนละสามใบนะผมเลยบอกว่าแชทมันคึกคักมากนะเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะบัตรฟรีด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาห้องเพิ่มก่อนนะครับผมสักครู่นะฮะโอเคครับทุกคนตัวต่อไปเป็นไคโอก้านะครับบานาตัวนี้นี่เป็น best buddy แล้วนะผมติดริบบิ้นแล้วนะครับก็จะได้ ซี พี boost เนาะนะครับผมก็ผมก็เอามายืมเป็น buddy แล้วแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ <laughs> mega ได้ครับผมไม่งั้นผมจะช่วยเขาอยู่นะผมจำได้ว่ามันขาดอยู่หน่อยเดียวเองอะบานะตัวเนี้ยนะครับ ขาดอีกแค่ยี่สิบเอง <laughs> จะ mega ได้แล้วนะครับคือผมก็พยายามตีให้เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ตีกี่ห้องนะครับมาห้องที่สองมาแล้วครับผมตอนนี้กำลังจะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนคือตัวนี้อึดครับผมรอบหนึ่งผมเคยตีไม่ลงด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าจะลงหรือเปล่านะรอบนี้นะครับแต่ก็น่าจะลงแหละคิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะพอไหวนะนะครับผมมาลองดูกัน <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มนะฮะมาลุ้นกันว่าจะลงไหมนะครับ Hydro Pump ครับโอ้โหขนาด Hydro Pump นะเนี่ยก็ถือว่าโอเคลงแน่นอนแหละผมคิดว่านะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ <laughs> คือเพื่อนผมตอนนี้สองร้อยคนแล้วครับผมจะต้องลบเพื่อนไว้เพื่อที่จะเข้าตีกับคนอื่นตอนนี้ รู้สึกเกรงใจนะแต่มันต้องทำนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยผมไม่รู้จะลบใครด้วยก็ถือว่าไวนะถือว่าไวมากๆเลยนะครับผมตัวเรานี่หมดทีมแล้วมั้งเนี่ยมันจัดมังกรไม่เต็มเลยทุกคนเนี่ย มังกรเราตีเขาไม่เข้าทุกคนเห็นไหมครับถ้ามังกรเนี่ยแต่เขาตีเราไม่เข้านะครับผมพอดีผมจัดทีมไม่ทันแล้วทุกคนนะครับจัดมาทีมเดียวนะครับผมควรจะจัดไว้สองทีมนะผมว่านะจัดทีมไปไม้ไว้ทีมเดียวเองครับผมรีจอยกันหมดแล้วมั้งเนี่ยนี่อย่างที่ผมบอกครับว่าตี้หลังๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับผมพอ เอ ไอ จัดมาให้มันจะเริ่มช้าแล้วครับเพราะว่า เอ ไอ มันคำนวณว่าตัวไหนยืนได้นานสุดใช่ไหมมันก็เลยตีไม่ค่อยแรงนะครับตอนนี้นะจะลงปะเนี่ย <laughs> ดูดูแปลกๆนะเหลือแค่นี้จะลงไปเนี่ยไม่ลงนี่เคืองตายเลยนะแรกๆแบบทำมาอย่างดีเลยเลือดลงไวมากเลยอะหลังๆนี้เริ่มไม่ลงแล้วครับมันจัดแต่บินมาให้ผมมาทุกคนมันน่าจะยืนไม่ได้ครับทุกคนตัวที่ผมปั้นไว้น่าจะหมดแล้วครับผมคือผมปั้นธาตุพืชไปน้อยทุกคนและธาตุพืชในเกมเก่งๆนี่คือน้อยมากครับผมบานะนี่ก็ไม่ค่อยเก่งนะโอเคลงนะครับโอ้ยนึกว่าจะไม่ลงซะแล้ว <laughs> เอาไชนี่มาออกอย่างเงี้ยไชนี่มาตีมันตายปั๊บเนี่ยครับไชนี่มันจะเข้าไอดีอีกตัวหนึ่งวันนี้ผมจะดวงดีจัดๆนะครับมาดวงดีจัดๆไชนี่มาซ้ำอีกทีหนึ่งไชนี่มาใช้ ใช้ใช้ นี่ ไม่นี่ครับ <laughs> สองสามหนึ่งห้าทำไมไม่กลับเป็นห้าหนึ่งโถเอ้ยไม่ดีหรอกครับเพราะมันต้องห้าหนึ่งเป็นร้อยใช่ไหมเอานี้จับเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ผมโยนไม่ได้ทุกคนฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายยังพอได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าโยนตรงๆแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจแล้วอ่ะมันช้าทุกคนอันนี้ก็โยนยากเลยทุกคนจริงๆก็พอโยนได้นะครับแต่ก็ยากนะครับให้ X ตรงเนี้ยนะครับถ้าโยนไม่เข้าเนี่ยหืมบอสนี่จับโคตรยากเลยยังไงก็ควรจะเก๊แหละทุกคนตีมาตีมา เสียเวลาเนาะคาโอก้าเนี่ยมันไม่ยอมตีบอลเนี่ย โอ้โห โยกอีกนานไหมเนี่ย โอ้โห เอ็กซ์เลสไป เฮ้ยเมื่อกี้มองผมมองมันโยกนานเกินไปรู้สึกว่าถ้ามองข้างหน้าไม่มีปีกเนี่ยมันเกตบอลชัดๆเลยเนาะ <laughs> บอลน้ำเงินอะเหมือนเลยอะไม่ต้องมีปีกไม่ต้องมีคีบอะ คือเกตบอลชัดๆอะ ไหนต้องตีบอลเรา ตีบอล เร็ว ตีดี ตี โอ้โหบอลค้างไอ้บ้าเอ้ย ว่าจะตีที่หนึ่ง บอลค้างกลางจอ โอ้โห ได้นายอยากวัดกับเราใช่ไหม <laughs> เราก็โยนได้นะฝั่งนั้นนะแต่มันไม่เข้าเอ็กแค่นั้นเอง โอ้โหติดเฉย <laughs> ไม่เข้าอะไรก็ติดเออได้โอเคครับเดี๋ยวหาห้องต่อไปก่อนนะครับไม่ดีหรอกครับไม่ต้องเช็คแล้วทุกคนตัวนี้ เช็คขนาดก็ได้ไม่ดีครับนะครับอีกห่างไกลเลย มาครับทุกคนตัวต่อไปนะครับ ได้เป็น Groudon นะครับผมงานหยาบไปแล้วถ้า Solar Beam อะแต่ไม่เป็นไรเราตีแรงทุกตัวอย่าไปรีจอยเอานะครับแต่รีจอยมันจะจัดอะไรให้ผมอะ Solar Beam ครับ งานหยาบ โอ้ยโอเค Solar Beam เดี๋ยวเราเอาทีมพืชที่เราจัดเตรียมไว้นะครับผมมาตีได้นะฮะไม่เป็นไรเราตีแรงอยู่นะครับ ก็แค่จะตายบ่อยนะนะครับผมเดี๋ยวตอนรีจอยเราสลับทีมมาได้เลยครับมีคนใช้เมกาบานะด้วยครับผมไม่ได้สังเกตเมื่อกี้นะครับแทนที่จะสังเกตก่อนนะไม่งั้นเราจะได้ boost attack ใช่ไหมตัวนี้ได้อยู่ครับแต่ก็โดน Solar Beam เดียวมากล้องดองแน่นอนนะครับหมดแล้วครับหกตัวโอเคอยู่เวลายังดีอยู่เฮ้ย boost อะมัน boost ต่อเนื่องเหรอหรือเขาไปชุบมาเขาไปชุบมาปะเนี่ยเนี่ย boost เห็นไหมฮะสังเกตนะครับมันมีสัญลักษณ์ boost นะทุกคนคือผมก็อยากได้บานา boost เหมือนกันนะอยากมาเอามาช่วยคนอื่นแต่ว่า <laughs> ไม่มีครับขาดอีกแค่ยี่สิบ Mega Candy เองคือถ้าตัว Mega ยืนอยู่ใน field นะครับทุกคนที่เป็นธาตุนั้นนะครับผมจะได้ boost นะครับแต่ว่าอันเนี้ยตัว Mega ตายไปเห็นปะนะครับเราก็เลยไม่ได้ boost แล้วนะเห็นไหมฮะมันหายไปคือถ้ารอบแรกผมจัดมาถูกอะ่ะรู้ว่าเขาใช้ Solar Beam อะนะเราก็ boost ได้สบายๆนะโอ้โหเราตีแรงกว่านี้ชัวร์นะครับธาตุพืชชุดนี้คือชุดเก่งผมเลยนะครับคือแบบดันสุดเกือบทุกตัว นอกนั้นคือ <laughs> ไม่มีอะไรเก่งแล้วครับถ้าเราเอาตัวน้ำมาหรือว่าให้เขาจัดมังกรมาผมว่าเสียเวลา น่าจะต้องชุบแล้วรีจอยครับทุกคน Max Revive มีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละครับชุบเร็วใช่ไหมเลือดเขาเหลือแค่นี้ชุบน่าจะเสียเวลาครับผมรีจอยเข้ามาตีน่าจะดีกว่านะตัวนี้ไม่ boost ครับสองสามสองหนึ่งดีกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ โอเคมา เร็ว ใช้ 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 นี่ ไม่มาครับ ตัวนี้ไม่เก่งนะฮะเออผมผมว่าผมอยากจะตีอีกตัวครับ เนี่ยตอนมันยกมือกลับกำลังยกหน้ากลับไปโยนบอลสวนไปเลยครับนะครับ กาดอนแอนิเมชันประมาณนี้นะครับผม จะไปรอให้เขานิ่งนะครับถ้านิ่งคือแบบว่ามันจะนับต่อนะทุกคนโอเคครับไม่ดีเท่าไหร่แหละครับนะฮะ หายไปเยอะอยู่ครับผม ชุบก่อนนะ มาทุกคนตัวสุดท้ายครับกราวออนน้องกราวออนมาลุ้นกันครับผมว่าตัวสุดท้ายเราจะได้ Shiny หรือเปล่านะครับเริ่มนะครับมีคนใช้ Mega ไหมไม่ได้ดูอีกแล้วไม่น่าจะมีครับถ้ามีมันจะบอกว่าเรา boost แล้วนะครับ Solar Beam เชื่อผม Solar Beam แล้วอย่างเงี้ย Fire Blast นี่ร้องจากเลยนะ Fire Blast <laughs> โชคดีนะคนตีเยอะเนี่ยเชื่อ เอ ไอ มันก็ดีอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องมาลุ้นเองนะว่าจะเจอธาตุอะไร <laughs> แต่ตัวนี้ไม่แพ้เปล่า ตัวนี้ไม่มีธาตุพืชนี่ต่อสู้อย่างเดียวตายไปเนี่ย อือทนได้หน่อยนึงครับ แต่รีเบตออกรัวมากรีเบตออกไวมาก <laughs> หมดทุกคนโอ้โห ทีเดียวตายโอ้โหเมกาเนียมอึดเว้ยทนได้ทั้งทีหนึ่งไคโอก้าเข้ามานี่ไงไคโอก้า Shiny เข้ามานะเรียกกาวดอน Shiny นะฮะน้องกาวออน <laughs> น้องกาวออน Shiny มาเร็วสีเขียวมาเขียวมาเลยเขียวอิดมาเขียวกาวออนสีเขียวกาวออนสีเขียวไอ้เขียว <laughs> นึกว่าจะมาอีกตัว สองสองโอ้ยโคตรต่ำเลยทุกคนไม่ถึงสองสามด้วยโอเคผมวันนี้ไม่รีบนะเดี๋ยวเราจับไปเรื่อยนะครับโอเคผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมนะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกระดับด้วยนะครับที่สนับสนุนผมมานะทั้งระดับนักผจญภัยและระดับเข้มข้นด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการ support ผมนะครับกดมาด้านล่างได้เลยครับผมปุ่มจอยนะหรือปุ่มสมัครนะเนี่ยปุ่มติด subscribe นี่ครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับผมหนีไปก่อนนะสวัสดีโอเคทำไมไม่มา shiny อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เซ็งเลยเซ็งเลย มาเร็วตีมา ตีมา